อยากไปแก้เหรอหมายถึงว่าถ้ามีโอกาสได้
อืม
ได้แก้รอบสองเหรอ
ใช่
ทุกซีนเลย
<laughs> ไม่อันนี้คือถ้าพูดถ้าถ้าสมมติว่าพูดภาพรวมคือ <laughs> อยากเป็นซีรีส์ใหญ่อะเนาะ
ไม่ผมอยากทำให้ทุกซีนแบบเอาไปยำให้มันแบบได้กว่าเนี้ย
อื
อืม
ม
แต่ว่ามันเพิ่ง มันเพิ่งเข้าถึงตัวละครได้แบบระดับหนึ่งเอง
มันยังไม่สุดใช่ไหม
เอาจริงๆผมต้องบอก ต้องยอมรับเลยว่าผมก็ ไม่ได้อ่านนิยายมานะผมอ่านแค่บท
อ่ะด้วยความไม่ได้แบบ
แล้วแล้วมันก็จะเห็นแค่มิติ
อ่านทั้งเล่ม
แค่มิตินั้นน่ะมิติที่
อืมอืม
ที่เขาตัดมาเป็นฉากที่ให้ให้มาร์ค
อ่ะ
ให้มาร์คได้ได้รู้ว่ามาร์คมันเป็นคนแบบเนี้ยมันแค่มิติหนึ่งมันยังไม่ได้ลึกมัน
อ่ะฮะ
มันไม่ได้ลึกขนาดนั้นอ่ะมัน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ถ้าเกิดผมได้
คิดว่าถ้าสมมติแบบมีซีรีส์ใหญ่คิดว่าตัวเองต้องต้องอ่านนิยายไหม
ต้องอ่ะเพราะว่ามันทั้งเรื่องใช่ไหมล่ะมันไม่ได้ตัดมาแบบ มันกลายเป็นแบบดำเนินเรื่องไป
อื
ไปแบบเป็น
ม
ยาวๆแล้วมันจะได้เห็นรายละเอียดว่าเขานิสัยเป็นยังไง
มันจะเจาะลึกกว่านี้เนาะ
ใช่
อ่ะสำหรับยินล่ะซีนไหนที่คิดว่าแบบ ขออีกอยากแบบอยากทำได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ย
ผมอยากทำซีนสุดซีนสุดท้ายใหม่
ทำไมอ่ะ
คือมันมันมันก็อาจจะดีแหละแต่ แต่ถ้าทุกคนสังเกตอะ
ทำไมต่างจากวออ่ะคือวอชอบซีนสุดท้ายแต่ทำไมถึงตัวยินถึงแบบว่าอยากกลับไปแก้
ใน คือคือคือเขาเล่นดีแล้วไงด้วยความที่เขามีประสบการณ์นะแต่สำหรับผมอะอันนั้นอะเป็นวันแรกในการเริ่มการแสดงของผมเลยนะ
อืม เออ
แล้วแล้วทีเนี้ย
อ่ะเปิดคิวแรกเนาะ
จริงๆในในใน
เออใช่ใช่ใช่
ในร้านเหล้าทั้งหมดมันเป็นการเปิดคิวแรกแล้ว เราก็ยังไม่เจนสนามขนาดนั้นอะแล้ว
อืม
คือคือถ้าผมรู้ว่าเนื้อเรื่องณซีนนั้นอะมันมาจากหลังที่เราต้องร้องไห้หนักแล้วอะ
อืม เออ
มันมันควรที่จะ โอดโอยได้มากกว่านี้อะมันมันแค่แบบ
เออ
มันยังแบบเออมาร์คมึงกลับมาได้ไหมวะอะไรเงี้ย
อืม
ก็มันผิดที่ตัวผมเองด้วยที่ไม่ได้ทำการบ้านมาขนาดนั้นจะแบบไม่ได้อ่านนิยายเนาะเออเราไม่
ด้วยความแบบครั้งแรกอะเนาะ
เออไม่เราเราก็เหมือนกันจริงๆ
ได้อ่านนิยายเราคิดว่าแบบ
เพราะว่าซีนมันเป็นซีนแรกเหมือนกัน
อืม
เราเข้ามาแบบ เบอร์ๆเลยอ่ะแบบไม่เข้าใจว่า
อืมอืมอืมแต่จริงๆผลลัพธ์อะออกมาดีนะแต่ทีนี้บางจุดอาจจะยังดูไม่สุด
มันมันมันมิติมัน
ก็ เราต่างคนต่างเชื่อว่ามันไปได้สุดกว่านี้อ่ะ
อืม
มิติมันตื้นไปไงมันมันเราอ่านแค่บทณขณะนั้นว่า ว่ามันรู้สึกยังไงในตอนนั้นแต่เราไม่ได้รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันมันเป็นยังไงไง
อืม อืม
เราอ่านแค่ตอนนั้นแล้วเราก็เลย อ่ามันควรจะรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่า
คนชอบบอก เบะปาก
อ่ะ
ไม่ไม่มันมีมีคนชอบซีนตอนที่แบบพี่วีเบะปากตอนที่แบบว่าแนะนำตัวไงแฟนวอลแนะนำตัว
เออไอ้อันนั้นผมพอเข้าใจอยู่แบบ ทำไมกูยังต้องแนะนำมึงอีกเหรอ
เออ
ไม่แบบ
ก็เลยต้องเบะปาก
กูวีก็บุญแล้วอะไรเงี้ย
เออ
วีเออวีมา
<laughs> feel แบบว่าเวียงเวียงไปเลยเหรอ
เอาไหมไม่พอใจก็มาเลยครับอะไรเงี้ย
เออ แอบคาดหวังไหมอยากรู้แอบคาดหวังไหม ถ้าสมมติแบบ มีซีรีส์ใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยคิดว่าตัวเองจะทำแบบ ได้ดีกว่าที่แบบว่า สี่ อี พี ที่ผ่านมาไหมเนี่ยจะ สี่ อี พี เนี่ย
น่าจะต้องไปใน ทางกราฟขาขึ้นอยู่แล้วมันมันต้องถ้าเกิดเราได้ มันคงจะไม่แย่ลงนะ ใช่ไหมถ้าเกิดเรา
exponential ไงก็อะไรเลย
ยิ่งแบบ
เออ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 
เออ
feel feel คล้ายๆกับหุ้นเนาะ ไม่ไม่หุ้นตกเนาะ
หุ้นมันก็มีร่วงนะ
แต่หุ้นก็ร่วงเลยนะถ้าถ้าเปรียบเทียบกับหุ้นคือ
ร่วงนะเป็นอย่างเงี้ย
ไม่อยากเปรียบเทียบกับหุ้นเลย
มันเปรียบเทียบ
เออร่วงเลยนะ
กับหุ้นไม่ได้อะเพราะว่า
อืม
หุ้นมันมีแบบการเก็งกำไรกัน
อ่ะ
มันเป็นเหมือนกันแต่เนี้ยมันมันคือเราเราฝึกฝึกฝน
ช่วงวิชาการ
ฝึกฝนตลอดอะยิ่งมีฝึกเวลาฝึกฝนเท่าไหร่ชั่วโมงบินเยอะเท่าไหร่มันก็น่าจะเป็นกราฟที่มันขึ้นไปเรื่อยๆ
เออ อ่ะฮะ ที่พุ่งขึ้นเรื่อยๆ
มั้ง นะ
เท่ากับว่าถ้ามีโอกาสได้เล่นซีรีส์ใหญ่ก็คือจะต้องแบบทำการบ้านและเวิร์กช็อปมากกว่านี้
ใช่ผมเชื่อว่าก่อนเล่นซีรีส์ใหญ่เราทั้งคู่ต้องเวิร์กช็อปใหม่กันอีกรอบหนึ่งในใน
ใช่
ในระดับที่ใหญ่ๆเลย
ในจุดจุดหนึ่งเพื่อให้คนดู
เชื่อกว่านี้
อินกว่าเดิมแบบ แบบสองคนนี้มันมีมีมีตัวละครจริงบนโลกเลยอ่ะ
อืม เฮ้ย
อืม
มีแบบตัวตนอ่ะ
อันนี้แค่แบบ ภายในแค่สาม อี พี ตอนเนี้ย
อืม
คือแบบดีใจไหมที่แบบหลายๆสื่อจับตามองแล้วก็แบบหลายๆคนแบบพูดถึงเยอะมากอะไรเงี้ยดีใจไหมตื่นเต้นไหม ครั้งหนึ่งเนี้ยได้ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ถามใครอะ
ใช่
<laughs> อ่ะพี่บอกกันพี่บอกกัน
ตื่นเต้นแบบหลึกหลักเลยอะ
อืมอืม
หลึกหลักเลยตอนนี้แบบอืมทำทำไงดีวะ
มันไป ไป <laughs> มันไปที่สองของโลกแล้วอะตอนเนี้ย
ทำใจทำยังแบบว่าทำใจไม่ทันแบบ
ตั้งตัวไม่ทันเนาะตั้งรับไม่ทัน
แกมันแมสแล้วอะแบบ
feel แบบ
โอ้
แมสแล้วอะ
เออ บอดี้สแลมปะเอาจริง
บอดี้สแลมแล้ว
ผมได้เตือนทุกคนไว้หมดแล้วว่า
คือ เออ
วงเล็กก็วงเล็กก็เปิดไปอันนี้คือบอดี้สแลมเขาจะเล่นแล้ว
บลัฟหรือบุรี <laughs> ตอนเนี้ยตอนนี้บลัฟหรือบุรี คาดหวังไหมกับซีรีส์ใหญ่ถ้าคิดว่าจะมีไหมในในในความคิดในอนาคต
ผมตอบไม่ได้ผมไม่ใช่ผู้ลงทุนอะ ใช่ไหม
<laughs> เหมือนเหมือนตอกหน้าเนาะ แอบ จริงๆอ่ะต้องบอกเลยว่า อี พี เนี้ย ถือว่าเราก็แอบแอบแอบหน่อยนิดนึงนะเพราะว่ามันน้อยเข้าใจปะ เราอยากให้มันเยอะกว่านี้
อืม
แต่ด้วยความที่แบบ บทสรุปอ่ะมันเป็นมินิซีรีส์อ่ะเนาะ
อืม
คือทุกคนต้องเข้าใจด้วยเนาะ
ใช่
คือเราก็อยากให้ทุกคนได้ดูยาวแหละแต่ อย่างอย่างที่ทุกคนรู้แล้วมันคือเป็นโปรเจกต์แบบสามเรื่องมาเชื่อมโยงกัน
อืม
ถ้าอยู่ๆแบบ เราทำเรื่องใหญ่ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยแล้วถ้าทุกคนไม่ชอบทำไง เออ ดีใจที่ทุกคนชอบมากกว่า
อืมอืม
อืม อ่ะถือว่าให้ทุกคนได้มาแบบมาเล่าให้ฟังในเรื่องของ best scene แล้วก็แบบซีนที่ยังแบบ อยากจะทำพัฒนาเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาเป็นว่า ในอนาคต หรือไม่ก็เร็วๆนี้ ไม่เร็วหรอก
อืมก็ไม่น่าเร็วหรอกก็ต้อง
อืม ไม่น่าเร็วหรอก
ก็ต้องดูตามสถานการณ์ด
ตามสถานการณ์บ้านูเมืองด้วย
ดูเอ่อทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
ใช่
ที่ว่าจะเห็นใจเราและเห็นค่าพวกเราว่า วีมาร์ค สมควรมีตัวตนต่อไหม
เออ
เท่านั้นนะครับ
อ่ะพี่วอสุดท้ายแล้ว ขอฝากอีกรอบหนึ่ง ฝากฝากถึงกับคนดูดีกว่า
เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์อยู่ผมผม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ผมลืมไปว่ามีคอมเมนต์
อ่ะให้ ให้ช่วงให้ช่วงเวลาอ่านคอมเมนต์หน่อยอ่ะ สองนาทีอ่ะอ่านคอมเมนต์
<laughs> เขาบอกว่าผมเล่นแอปกล้องเยอะมากอะ <laughs> มันมีเยอะ
<laughs>
เล่นอะไรนะ
ก็เลยเลือกไปเรื่อย
อ๋อ
ๆนี่ให้ไปทะเลวะ ว่าเราหยิน
เฮ้ยพี่วอดีอ่ะ
ตามมาดิตามมา
เฮ้ยดีดีดีเหมือนอยู่แบบเสม็ดเลยอ่ะ
ไหนว่าชายหาดเดี๋ยว
เฮ้ยดีอ่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ไหนอ่ะทะเลอะไร
ตอนนี้อยู่อ่ามาลดีฟครับ
ท้องฟ้าละคลื่นขนาดนี้มอง
ร้อนไหมอ่ะร้อนไหมที่นู่นร้อนไหม
ร้อนอยู่นะ ลืมทาครีมกันแดด
คุณคลื่นไม่ขยับเลยอะระวังสึนามินะขนาดนั้นนะ
ระวังสึนามินะถ้าแบบทะเลนิ่งขนาดเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แต่ว่าต้องมี prop หรืออะไรแน่ๆเลย อ๋อทาผิว
ฮะ
แดดมันร้อน
เล่นใหญ่อะเรื่อง
เล่นใหญ่แล้วเล่นใหญ่
เล่นใหญ่อะ
<laughs> เฮ้ยเหมือนเลยอ่ะ
อ่ะ อาบน้ำหรือยัง อาบน้ำก่อน
ยังนะครับ
คืออาบน้ำก่อนก่อนทาครีมอะ
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ยังไม่อาบ แบบก่อนนอนนะครับยังไม่อาบตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ
อ่ะอ่ะฟิลฟิลทาครีมทาครีมแบบกันแดด
มาแล้วมามาลองเฮ้ยไม่ตามมาเหรอคุณแน่ใจว่าจะไม่ตามมาจริงๆเหรอ
อยากไปอ่ะแต่มันร้อนนะดิพี่ออ
เออ
คุณไม่มีใช่ไหมไม่มีลิงก์ฟิลเตอร์ใช่ไหม
มีคำถามด้วยเหรอคำถามเยอะอยู่นะ พี่วอเล่นใหญ่มาก ไม่พี่วออยู่ทะเลจริงๆนะเหมือนอยู่นะ
ใช่ ผมไปผมแอบไป
หรอ ระวังดำนะแดดแรงไหม
ทาผิวขนาดนั้นเนี่ยเป็นไม่ดำแล้ว
แรงดิดูดิ
แต่แต่ทาแบบ ยู วี กันแล้วเนาะ
ทาแล้วทาแล้ว
อ่ะโอเคฝากขอบคุณแฟนๆหน่อย ทีละคนอ่ะเริ่มจากวอก่อนก่อนจะปากจากกันไป
ก็ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่แบบว่า ช่วย ทั้งรีทวิตทั้งแบบส่งข้อความมาให้กำลังใจนะครับ
อืม
ทั้งแบบโพสต์รูปโพสต์อะไรโอ้โหเยอะแยะมากมายต้องขอบคุณจริงๆที่เป็นกำลังใจให้เรา
ตามไล่อ่านอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย
ขนาดนี้ ใช่จ้ะ โอ้จน ไอ จี ค้างอ่ะ
ใช่ไอจีพวกผมสองคนจะค้างนะครับจนจนก็คือจนต้อง
ไอจีแบบค้างเลย ใช่
ที่แท็กมามันต้องหมดอายุอ่ะมันถึงจะเล่นต่อได้
อ่ะยินขอบคุณแฟนๆหน่อย
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับอย่างที่บอกทุกๆอาทิตย์เลยว่ามันเกินคาดมากจริงๆนะผลมันออกมาแบบกระทั่ง มันพีคขึ้นในทุกๆสัปดาห์เลยอ่ะแบบอาทิตย์นี้ก็คือที่สองของโลกเนาะ
อืม
อืม ก็ขอบคุณแหละครับมัน เกินอ่ะมันคือเกินจริงๆอ่ะแล้วก็อยากบอกทุกคนว่า หลังจากที่จบ ของพวกเราไปอ่ะในอนาคตไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็อย่างน้อย
อยากให้แบบอยู่กับเราตลอดไปเนาะ
อย่างน้อยนี่ก็คือจุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วแหละตั้งแต่เกิดมาก็
อืมอืมอืม
ได้แต่หวังข่าวดีกันดีกว่านะครับ
เออ อ่ะโอเค bye bye ไปแล้วนะทุกคน bye bye
บ๊ายบายครับ ไม่ save เลยเหรอ